กราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่น่ารักเป็นอย่างสูง ทริปเกาหลี 13-17 พฤศจิกายน 2566 พีเรียดนี้บินตรงจากสนามบินสุวรรณภูมิสู่ท่าอากาศยานนานาชาติอินชอน น้องหัวหน้าทัวร์และน้องไกด์ดูแลเที่ยวจนครบจบทุกไฮไลท์ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่แห่งความรักโมนามู ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมแห่งอาซาน หมู่บ้านพื้นเมืองเวอัม พระราชวังต็อกซู ช้อปปิ้งสุดฟินที่เมียงดง และได้สวมชุดฮันบกเรียนทำข้าวห่อสาหร่ายด้วยนะคะ ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เป็นอีกช่วงหนึ่งที่คนนิยมไปเที่ยว สัมผัสบรรยากาศสวยๆ พร้อมกับอากาศที่แสนจะเย็นสบาย เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ที่น่าหลงใหลให้ใครๆก็อยากไปตามรอย ถือว่าเป็นที่เที่ยวช่วงปลายปีที่น่าสนใจมากๆ วันที่ 16 ที่ผ่านมาชาวเกาหลีได้สัมผัสหิมะแรกของเกาหลีแล้วนะ เกาหลีก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่รอคอยการมาเยือนของทุกท่านอยู่นะ มีโอกาสให้แม่อางพาไปเที่ยวเกาหลีกันค่ะ